Say hi เราจะมาแชร์ night routine ที่ใช้ในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Bearburry นั่นเองค่ะ ตัวแรกที่เราใช้นะคะ จะเป็นตัว Cica Acne Cleanser Gel ค่ะ จะเป็นเจลทำความสะอาดผิวหน้านะคะ และเขายังเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันด้วยโทนเนอร์ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยปรับสมดุลให้ผิวค่ะ แถมยังช่วยลดการเกิดสิวปลอบประโลมผิวที่อักเสบด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงเซรั่มกันเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวเหมือนเรา น้องเขาจะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะเขาช่วยลดรอยดำรอยแดงจากการเกิดสิวค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาลงน้อง Cica Balancing Daily Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวแข็งแรงค่ะ และยังช่วยลดรอยดำรอยแดง และช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูกระจ่างใสด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหารอยสิว ปัญหาสิวเหมือนเรา เราแนะนำแบรนด์ Bearburry เลยค่ะ อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ